หอยเซลล์ผัดเนยกระเทียม สูตรอร่อยหอมมัน ทำง่ายที่บ้าน หอยเซลล์ผัดเนยกระเทียมเป็นเมนูซีฟู้ดที่ทั้งอร่อย และทำง่าย ด้วยเนื้อหอยเซลล์ที่นุ่มหวานเข้ากันดีกับกลิ่นหอมของเนย และกระเทียมผัดจนเหลืองทอง เมนูนี้เหมาะสำหรับทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นมื้อค่ำสุดพิเศษ หรือมื้ออาหารง่ายๆในวันพักผ่อน มาดูสูตร และเคล็ดลับการทำเมนูหอยเซลล์ผัดเนยกระเทียมให้อร่อยเหมือนร้านดังกันเลย วัตถุดิบที่ต้องเตรียมหนึ่งหอยเซลล์สด สามร้อย กรัม สอง เนยสด ชนิดเค็ม ห้าสิบ กรัม สาม กระเทียมสับ สาม ช้อนโต๊ะ สี่ พริกไทยดำบด หนึ่ง ช้อนชา ห้า เกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชา หก น้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สำหรับเพิ่มความสดชื่นเจ็ด พาดลี หรือต้นหอมซอย สำหรับตกแต่ง แปด น้ำมันมะกอกเล็กน้อย ป้องกันเนยไหม้ วิธีทำหอยเซลล์ผัดเนยกระเทียม หนึ่ง เตรียมหอยเซลล์ล้างหอยเซลล์ให้สะอาด ซับให้แห้งด้วยกระดาษทิชชู่หากหอยเซลล์มีเนื้อหนา ให้บังเล็กน้อยเพื่อให้สุกง่าย สอง เตรียมกระทะ และผัดกระเทียมตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันมะกอกเล็กน้อย และเนยลงไปเมื่อตัวเนยเริ่มละลาย ใส่กระเทียมสับลงไปผัดจนเหลืองหอม สาม ผัดหอยเซลล์ใส่หอยเซลล์ลงในกระทะ ผัดด้วยไฟกลางประมาณ สองถึงสาม นาทีจนเนื้อหอยเริ่มสุกปรุงรสด้วยเกลือ และพริกไทยดำบด ผัดให้เข้ากัน สี่ เพิ่มความหอม และรสชาติบีบน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสดชื่นปิดไฟ ตักหอยเซลล์ใส่จาน ห้า ตกแต่ง และเสิร์ฟโรยพาสลี หรือต้นหอมซอยด้านบนเพื่อเพิ่มสีสันเสิร์ฟคู่กับขนมปังฝรั่งเศส หรือสลัดผักสดตามชอบ เคล็ดลับในการทำหอยเซลล์ผัดเนยกระเทียมหนึ่ง เลือกหอยเซลล์สด หอยเซลล์ที่สดใหม่จะมีเนื้อแน่น และกลิ่นหอมทะเลอ่อนๆ สอง ควบคุมไฟ ใช้ไฟกลางในการผัด เพื่อให้หอยเซลล์สุกพอดี และไม่แห้ง สาม เพิ่มรสชาติ หากชอบรสจัด สามารถใส่พริกแห้ง หรือพริกป่นลงไปเล็กน้อย สี่ หลีกเลี่ยงการปรุงนานเกินไป การผัดนานเกินไปจะทำให้เนื้อหอยเซลล์แข็ง ประโยชน์ของเมนูหอยเซลล์ผัดเนยกระเทียมหอยเซลล์เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง และมีไขมันต่ำมีแร่ธาตุสำคัญ เช่น สังกะสี และซีลีเนียม ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเนย และกระเทียมช่วยเพิ่มความหอม และให้พลังงาน สรุป หอยเซลล์ผัดเนยกระเทียมเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่ให้รสชาติอร่อยหรูหรา คุณสามารถปรับเปลี่ยนรสชาติได้ตามใจชอบ และใช้เป็นจานโปรดในมื้อพิเศษ หรือนำไปเสิร์ฟในงานเลี้ยงก็ประทับใจแขกแน่นอน เพิ่ม สี่ หอยเซลล์ผัดเนยกระเทียม สูตรหอยเซลล์ วิธีทำหอยเซลล์ หอยเซลล์ทำง่าย เมนูหอยเซลล์ หอยเซลล์กระเทียม หอยเซลล์เนย ซีฟู้ดผัดเนย อาหารทะเลหอย เซลล์เนื้อหวานเมนูซีฟู้ดง่ายๆสูตร ซีฟู้ด